สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล JO1 Official ครับ คลิปนี้กับบ่มีหยังครับคิดฮอดคิดถึง FC แฟนคลับขึ้นมาเว้าเล่าข่าวโอ้ถึงอัปเดตเรื่องเล่าของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่าเหมือนเดิมครับ นาฮานาเวทีอาญะแล้วพี่น้องอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งศรีขอรภูมิ ศรีขอรภูมิสุรินทร์ นะครับบ่าวอดุลสิไปทางร้อยเอ็ดอยู่เรื่อยนะครับ อาญาแล้วพี่น้องทาหานนาเวทีพี่น้องมาเต็มอาญะครับอีหลาน้อยขึ้นเช็คซาว เดี๋ยวเฮามาเว้ากันเนาะก่อนสิเว้ากันก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวอดุล JO1 Official ครับ ถามข่าวพี่น้องเมื่อคืนนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดเป็นจังไดพี่น้องม่วนบ่ครับ สคริปต์เสดิร์ดขนาดพี่น้อง FC แฟนคลับหลายๆคนนะครับใน ช่องกลุ่มปิดนะครับพากันคอมเมนต์รัวๆมีการโชว์ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับนำทีมโดยน้องก้อยชารินีปอมแปม นะครับที่มาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากบ่ได้มาขึ้นโดน FC แฟนคลับก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับพร้อมด้วยโชว์ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ ประทับใจสุดก็คือทีมแดนซ์อุ๋งอิ๋งเนาะ แล้วก็มีศิลปินรับเชิญพี่น้องเจมิงว่าซั่นเจมินส้มพัดลมว่าซั่น ข่อยก็ฮอกหูจักน้ำบอสโจนี่ล่ะ เพิ่นเอามารับเชิญเทิงเวทีพี่น้องกระมวลของเพิ่นได้ล่ะครับเป็นสีสันเนาะเพิ่นมีเอกลักษณ์ของเพิ่นครับเจมิง FC แฟนคลับเพิ่นก็หลายตามมาให้กำลังใจ นี่แหละครับพี่น้องครับความม่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจังไดครับผู้ใดอยู่ในกลุ่มปิดแน่เมื่อคืนนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาว่าเราจะทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตามให้กำลังใจกันในกลุ่มปิดกับอาญะคือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะพี่น้อง หลายคนก็ย่านกระแสตีกลับแต่ว่าบ่าวดุลคิดว่ากับปกติครับในกลุ่มปิดก็สิประมาณนี้แล้วก็มีความม่วนความเสด็จคือเก่าทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบ่พลาด FC แฟนคลับของสาวน้อยเฮาก็เข้าไปให้กำลังใจคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนเสด็จครับสาวน้อยวงหนึ่งวงสองมาโฮมกันเมื่อคืนนี้ ศิลปินมาร่วมกันมีการโชว์และก็มีการไลฟ์สดนะครับอยากให้จัดอีกเด้อบอดเด้อนะครับ มาถึงเรื่องเล่ามื้อนี้ครับอยู่ทางสุรินทร์พี่น้องบ้านกะลั่น พอการใช้ไปฮอดตั้งแต่เว้นๆครับพี่น้องตั้งแต่มื้อเช้าเพิ่นมี บ่าวดุลก็ฮอกว่ามีลิเกอีสานใต้พร้อมครับ พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งลิเกครับมันจัดงานหลายมื้อเด้ครับพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นน่าจะเป็นมือที่2หรือมือที่3บ่าวดุลก็บ่แน่ใจ แต่ว่าเห็นทางเข้าพอกันใช้มื้อเช้าเพิ่นถ่ายให้เบิ่ง มีหลายวงครับ มีศิลปินมีหมอลำวงใหญ่ หลายๆวงครับไปทำการแสดงอยู่หม่องนี้ครับมื้อนี้เป็นหน้าที่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทีมงานอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับบอสโจและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำหน้าที่ สร้างความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องทางกะลั่นนะครับทางจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง มื้อนี้เบิดมื้ออีหลาน้อยก็อยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สิได้เห็นตามคลิปในช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ช่อง นาย Channel ช่องพอสร้างครับก็สิได้เห็นบรรยากาศบ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ หน้าฮ้านหน้าเวทีมื้อแลงบางแลงนี่ครับพี่น้องอยู่ทางบ้านกะลั่นครับอะญะเราพี่น้องครับ FC แฟนคลับเพิ่นมาเคาะรอนะครับมาติดFC แฟนคลับที่ติดตาม ลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับกะมารออยู่หน้าฮ้านหน้าเวที อีหลาน้อยมาถอดหลังฮ้านหลังเวทีกะคึกคักคือเก่าเหมือนเดิมครับเริ่มคึกคักทันที รายงานสดจากช่องลำเพลิน Official พี่น้องครับความม่วนความเสด็จความซื่นก็มีคือเก่า พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับก็ให้การติดตามเบิ่งให้ม่วนพี่น้องเบิ่งให้ม่วนเบิ่งให้สนุกครับเบิ่งแล้วก็มีรอยยิ้มตามอีหลาน้อยก็คุยทักทายผู้นั้นผู้นี้เรายูทูบเบอร์ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องนะครับบ่าวดุลกะได้ไปเบิ่งไปติดตามแล้วก็เอาขึ้นมาเว้าในช่องบ่าวดุลนะครับบรรยากาศใดเป็นแต่สื่อสารให้พี่ให้น้องเนาะ FC แฟนคลับมาคุยกันเว้าเรื่องเดียวกันเว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องครับ ไปจอบเบื้องหน้าฮ้านหน้าเวทีพี่น้องเห็นตามที่คลิปที่ชมอยู่กันในนี้แหละครับพี่น้องหน้าฮ้านหน้าเวทีคนมาแล้วครับทางไลฟ์สดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็มีคนเข้าไปเบิ่ง ยอดผู้ติดตามยอดผู้เบิ่งก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ หมายถึงอีหยังครับหมายถึงว่ากระแสของลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นกระแสนะที่มาแรงอยู่คือเก่าบ่ว่าสิไปหม่องใดสถานที่ใดครับก็ได้รับการตอบรับได้รับการต้อนรับจาก FC แฟนคลับคือเก่าครับทางสุรินทร์เนาะนะครับมาให้กำลังใจหน้าฮ้านหน้าเวทีผู้ลางคนก็เอาเงินมาปอนให้ผู้ลางคนก็มาจับมือแน่นอนครับคนที่เฮ็ดลักษณะนี้ก็คือคนที่ติดตามทางโซเชียลครับเพราะว่าเป็นพฤติกรรมเด้นะครับเห็นทางโซเชียลอีหลาน้อยไปแสดงหม่องใด FC แฟนคลับก็อาญาหน้าฮ้านหน้าเวทีมาถ่ายรูปนำเอาเงินมาให้จังซี่นะครับเบิดก็เฮ็ดนำทำตามกันไปเรื่อยๆเนาะบ่ว่าสิไปหม่องใดครับศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับช่วงนี้อยู่โซนอีสานใต้ก็ถือว่านะครับ FC แฟนคลับให้การตอบรับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ FC แฟนคลับพ่อแม่ที่เบิ่งทางโซเชียลก็สิดีใจนำมีคนฮักคนแพงลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮาก็คอยเชียร์คอยให้กำลังใจคือเก่าครับอยู่ทางศรีขอรภูมิบ้านกะลั่นเพิ่นบ่มีไลฟ์สดครับพี่น้องเฮาก็คอยติดตามทางโซเชียลคือเก่าช่องใหญ่ช่องหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ถ่ายทอดนะครับเป็นคลิปสั้นแน่ยาวแน่ให้เฮาเบิ่งหลายๆมุมครับพี่น้องครับได้เห็นทุกมุมเห็นทุกบอลมุมนักอาจารย์นักดนตรีมุมด้านหน้าเวทีมุมด้านข้างเวทีแอดมินเพิ่นจัดให้ บอสโจเพิ่นเตรียมแอดมินไว้สำหรับเรื่องนี้อยู่แล้วครับพี่น้อง FC แฟนคลับก็เข้าไปเบิ่งแต่ว่ามักมุมที่สุดก็คือมุมของแม่บีครับต้องชื่นชมแม่บีเพิ่นถ่ายได้ดีช่วงเวลา9 โมงแม่นบ่ครับช่วงเวลา9 โมงของทุกมื้อครับแม่บีเพิ่นก็สิเอาภาพบรรยากาศขึ้นให้เบิ่งครับ FC แฟนคลับมาแล้วพี่น้องFC แฟนคลับมาแล้ว เอาบ่าวอดุลก็ขึ้นมาเว้านะครับให้กำลังใจลูกสาวนะครับแล้วก็มาถามข่าวถามข่าวพี่ถามข่าวนอกเมื่อคืนนี้กลุ่มปิดเป็นจังไดนะครับม่วนสะเดือดคือกันบ่นะครับม่วนไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีแต่ม่วนไปหนาครับพี่น้องครับมีแต่ม่วนไปหนาเพราะว่าเป็นวงเป็นหมอลำที่มีกระแสพี่น้องครับ FC แฟนคลับกะติดตามทางโซเชียลก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับอีหลาน้อยไปจังใดอยู่ไสตอนนี้จังมื้อนี้ครับเฮาก็เห็นอีหลาน้อยอยู่บ้านนะครับตื่นขึ้นมาเพิ่นก็เบิ่งแม่หน่อย ตึกป่าซิดเบ็ดอยู่บ้านนะครับเป็นสาวบ้านๆธรรมดาพอขึ้นหานขึ้นเวทีก็เป็นศิลปินเบอร์ใหญ่เบอร์ต้นเฮ็ดให้ FC แฟนคลับมีความสุขครับแล้วก็ชื่นชมครับชื่นชมทีมแดนซ์อุ๋งอิ๋งเนาะ แบงพี่แบงรอยนะครับนำทีมนะครับพี่กดบ่ ไอ้กด รังสิมันบ่ครับ เป็นทีมอุ๋งอิ๋งแดนซ์นะครับสร้างสีสันเทิงเวทีได้เป็นอย่างดีเมื่อคืนนี้บอสโจเพิ่นอยู่กับอยู่ข้างเวทีนั่นแหละครับยิ้มนะครับ ทุกอย่างเฮ็ดขึ้นกับเพื่อ FC แฟนคลับได้ม่วนได้สนุกไปนำกันไปนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลายนอกจากอยากมอบความสุขบนเทิงเวทีให้กับ FC แฟนคลับนะครับก็เป็นการเติมเต็มความม่วนไปอีกนะครับเป็นการเติมเต็มความประทับใจความม่วนในช่วงโชว์ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรู้สึกว่าตอนนี้คนก็ลุ้นแล้วครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งช่วงโชว์สุดท้ายนี่แหละว่าแดนเซอร์เพิ่นสิมีอีหยังมานำเสนอมาโชว์ให้ FC แฟนคลับได้มีความม่วนความสนุกนำพี่น้องครับเอาบ่าวดุลก็ขึ้นมาเว้ามาจานะครับมาเว้ามาคุยกับพี่กับน้องในช่องบ่าวดุล JO1 Official ครับเว้าเรื่องราวข่าวๆของอีหลาน้อยแล้วมันม่วนไปในอกไปในใจเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับมีความคิดความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเนาะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ไปจอบเบิงหรือไปเบิงย้อนหลังนะครับทางกลุ่มปิดก่อนเด้อคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ